น้องทีน่าครับรองอันดับสอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับน้องชมพูนะครับรองอันดับห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง น้องบิวตี้นะครับและน้องมาลีนะครับรองอันดับห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งภายในการจัดงานของเราในวันนี้นะครับสำหรับงานเปิดตัวนะครับกับพรีเซนเตอร์นะครับผลิตภัณฑ์นะครับ Cannabis Essence นะครับกับ Cannabis for your blissful skin journey นั่นเองครับ โดยผลิตภัณฑ์คุณภาพของเรานะครับ และแน่นอนครับผมสำหรับใครที่บอกว่าสำหรับขั้นตอนในการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับอย่าง First Step Essence ของเราใช้อย่างไร เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราจะมีตัวอย่างสาธิตในการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำตบนะครับด้านบนเวทีกันเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ได้ถูกขั้นตอนเพื่อผิวดีผิวเด้งกันมากขึ้นด้วย เอาละครับและขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับรวมถึงขอขอบคุณผู้บริหารคนเก่งของเราด้วยกับคุณหมวยศิริยาเทพเจริญนะครับกรรมการบริหาร World Medical Alliance ครับ รวมถึงขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งภายในการจัดงานของเรานะครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ เอาละครับ และสำหรับวราหะ ก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับคนสวยของเราพรีเซนเตอร์นะครับน้องอิงฟ้าวราหะอ่ะเดี๋ยวในช่วงต่อไปเดี๋ยวอิงฟ้าจะมานะครับเผยเคล็ดลับในการดูแลผิวของน้องอิงฟ้าด้วยอันนี้ขอนะครับแจ้งสำหรับนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้นะครับสำ สำหรับทาง Cannabis นะครับ Essence ของเราเนี่ยก็มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายกันด้วยตอนนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจเรามีการปักหมุดนะครับอยู่บริเวณ Facebook Live ของเราก็สามารถกดคลิกลิงก์นะครับเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆกันได้รวมถึงคุณผู้ชมที่อยู่ณบริเวณชั้น M นะครับที่ M Quartier แห่งนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยเรามีโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับไว้รอคุณที่จะมีผิวสวยกระจ่างใสไปพร้อมกันด้วย Cannabis Essence นั่นเองครับและสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับแน่นอนว่าในเมื่อคนสวยของเราอยู่ด้านบนเวทีอย่างน้องอิงฟ้ากันแล้วเราก็ยังมีคนสวยอีกสองท่านนะครับที่จะมาให้ความรู้นะครับสำหรับในการพูดคุยเรื่องของเทรนด์นะครับความสวยงามอย่างธรรมชาติของสาวไทยในยุคปัจจุบันนะครับและตอนนี้ผมมีนะครับสำหรับคุณหมอคนสวยของเราสองท่านท่านแรก